ค่ะเดี๋ยวสิพาไปสักการะแล้วก็ไปขอพรตั้งจิตอธิษฐานปู่องค์ดำเนาะค่ะอยู่ปากถ้ำอันนี้ก็ความเชื่อส่วนบุคคลเนาะพี่น้องเดี๋ยวไปกันค่ะ ทางขึ้นก็สิขึ้นลำบากแน่เนาะค่ะเนาะ บันไดกับผุพังแล้วค่ะ ตอนที่ขึ้นมากะหาโมงแลงแล้วค่ะพี่น้องกะสีมืดแน่เนาะ เดี๋ยวกะไปเจอกันอีกที่อยู่อ่าหน้าถ้ำปู่เลยเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเรามาจุดธูปขอพรแล้วก็อธิษฐานจิตไปพร้อมๆกันเนาะค่ะ จุดแต่ธูปก็ได้ ก็หินกับสีคูขาแน่เนาะ ตาค่ะเดี๋ยวอธิษฐานจิตไปพร้อมๆกันเนาะพี่น้อง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคทังสีวรีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทูระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ กายะวาจาจิตตังอหังวันทาสาธุสาธุสาธุ ข้าแต่ท่านปู่นาคราชแม่ย่านาคราชที่ประดิษฐ์อยู่ปากถ้ำแห่งนี้ ตลอดจนองค์เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุรุฑเทวดานั่งใหม่เจ้าที่เจ้าฐาน สาธุเด้อมื้อนี้ลูกหลานทำบุญกุศลสร้างฐานบารมี ลูกหลาน ขอยกบุญกุศลนี้แล้วก็ทานบารมีที่ลูกกระทำมื้อนี้ ให้ท่านปู่แม่ย่าตลอดจนบริวารนาคราชตลอดจนคุรุฑเทวดานั่งใหม่ ที่ประดิษฐานณสถานที่แห่งนี้ปากถ้ำแห่งนี้ ลูกหลานมากราบไหว้มาขอโชคลาภบารมีนำท่านปู่ ท่านย่า ขอให้ลูกหลานกลับไปมากด้วยโชคลาภบารมีให้มีโชคมีลาภประจำงวดวันที่สิบหกตุลานี้เด้อท่านปู่แม่ย่า ลูกหลานมาขอความเมตตาขอให้เลขที่ลูกจุดออกมา แตกสามโตสองโตรัฐบาลแล้วแต่ปู่แต่ย่าสิเมตตานะเจ้าค่ะ สาธุสาธุสาธุ หาหมองปักธูปแป๊บหนึ่งเด้อ พี่น้อง สาธุ ขออนุญาตพระแม่ธรณีปักธูปปัก เทียนเนี่ยนะเจ้าค่ะ เดี๋ยวเรามาจุดธูปอ่าขอโชคลาภบารมีกับท่านปู่กันเนาะค่ะเนาะ จุดธูป ขอโชคลาภแล้วเดี๋ยวสิพาอ่า กรวดน้ำเนาะให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ ดวงวิญญาณที่เพิ่นอาศัยอยู่หม้องนี้เนาะค่ะเนาะ ข้าแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ขอให้เลขลูกแตกสามโตรัฐบาลงวดนี้ นะเจ้าค่ะ สาธุบุญกุศลเฮ็ดมามื้อนี้ขอให้ส่งผล ให้ลูกกลับไปมาด้วยโชคลาภบารมีแน่เด้อสาธุ สาธุสาธุ เดี๋ยวเฮามากรวดน้ำให้ดวงวิญญาณแล้วก็ องค์เทพเทวาที่เพิ่นประดิษฐ์รักสมรักษาอยู่สถานที่แห่งนี้เนาะค่ะ เดี๋ยวหากรวดน้ำก่อนเอาไว้ก่อน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ บุญกุศลที่ลูกได้ทำบุญ ให้ศีลให้ทาน มื้อนี้ลูกขอยกให้ พระแม่ธรณีพระแม่โพธิ์ศกพระแม่คงคาองค์เทพเทวาที่รักสมรักษาอยู่ณวัดแห่งนี้สถานที่แห่งนี้ดวงจิตดวงวิญญาณทุกดวงสัมภเวสีทุกตนเปรตอสูรกายทุกตน บุญกุศลมื้อนี้ขอยกให้ท่านทั้งหลาย หากท่านกำลังเป็นทุกข์ก็ขอให้ท่านพ้นทุกข์พบแสงสว่างแห่งธรรม อนุโมทนาบุญให้นะเจ้าคะสาธุสาธุสาธุ ฝากพระแม่ธรณีไปเด้อขอให้ทุกๆท่านได้บุญกุศล ในลูกเฮ็ดมื้อนี้ขอให้ลูกเจริญด้วยบุญบารมีณภพณภูมิที่ลูกเกิดเป็นมนุษย์ด้วยเถิด สาธุสาธุโยกให้ท่านปู่นาคายานาคีทุกๆพระองค์ทุกๆตระกูล สาธุ ไปค่ะเดี๋ยวเรารอเลขธูปแป๊บนึงเนาะค่ะเนาะ ค่ะพี่น้องตอนนี้เฮากะรอเลขธูปก่อนเนาะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบรรยากาศรอบๆถ้ำรอบๆน้ำตกเนาะค่ะเนาะ ค่ะตรงนี้ก็สิเป็นหน้าปากถ้ำเนาะค่ะก็สิเป็นน้ำตกไหลลงมา ตอนนี้น้ำตกก็ไหลบ่แห้งค่ะเพราะว่ามันก็สิเบิดหน้าฝนแล้วเนาะที่เข้าหน้าหนาวแล้วเนาะ อันนี้ก็สิเป็นบริเวณปากถ้ำปูเนาะค่ะก็สิมีต้นไม้เนาะต้นไทรใหญ่เนาะค่ะ ยึดผนังถ้ำไว้เนาะค่ะ ข้างล่างก็สิเป็นอุโมงค์เนาะค่ะเข้าไปถ้ำเนาะ อันนี้บริเวณน้ำตกนะคะ ปกติน้ำก็สิไหลแห้งกว่านี้อยู่ค่ะ ถ้าฝนตกมาแห้งเนาะ เดี๋ยวรอเลขธูปแป๊บนึงนะคะเนาะ จังสีลงไปข้างล่างเนาะ ตอนนี้ก็หกสี่หกโมงแลงแล้วค่ะพี่น้อง ขึ้นมาหลังจากที่ทำพิธีบวงสรวง อ่า เสร็จเนาะค่ะเนาะ ก็เลยขึ้นมาขอโชคลาภบารมีปู่เนาะค่ะ ขอให้พี่น้องทุกๆคนที่เห็นคลิปเจี๊ยบมื้อนี้จงมากด้วยโชคลาภบารมีเนาะค่ะ ผู้ใดเจ็บผู้ใดจนกะขอขอให้หายเนาะค่ะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกๆท่านเด้อพี่น้อง คิดสิ่งใดสมมุ่งมา่ปรารถนา อันนี้ก็สิเป็นทางน้ำตกที่ไหลลงไปเนาะค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเจี๊ยบสิพาไปเบิ่งข้างล่างเนาะ ไปย่างก็ให้ระวังระวังแน่เด้อพี่น้องผู้ใดมาน้ำตกเขาชมพู่เพราะว่า น้ำไหลผ่านก็สิมีตะคงตะไคร่เนาะค่ะก็สิลื่นแน่ อันนี้ก็ ทางน้ำไหลลงไปค่ะ เดี๋ยวเด้อพี่น้อง ตั้งหลักก่อนมันเมิน บรรยากาศทางน้ำตกไหลลงไปค่ะ เดี๋ยวมื้ออื่นกะสิมาสรุปอ่าผลหวยที่เฮาไปทำบุญเนาะค่ะ อยู่วัดต่างๆให้เนาะค่ะ ทางเพจเนาะ ก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกๆคนที่ติดตามและก็กำลังติดตามเนาะค่ะเนาะ เพจเจี๊ยบกะบ่มีหยังหลายค่ะ แค่อยากเผยแผ่อ่ะ พระพุทธศาสนาและก็บารมีเจ้าปู่นาคราชแม่ย่านาคราชทุกๆพระองค์เนาะค่ะเนาะ จงเชื่อว่าคนเฮาเฮ็ดกรรมใดก็ได้กรรมนั้นพี่น้อง ทำกรรมดีก็ได้กรรมดีเฮ็ดกรรมชั่วมันก็ได้กรรมชั่วพี่น้อง เฮ็ดคลิปมาก็บ่ได้ว่า สิมาว่าให้ผู้ใดหรือจั่งซั้นจั่งซี้เนาะพี่น้อง คนเฮาต้องยืนสายกลางเนาะพี่น้อง ตึงไปก็บ่ดี เข่งไปก็บ่ดีค่ะ ทุกๆครั้งที่เจี๊ยบเฮ็ดคลิปเนาะ ก็สิ อธิษฐานจิตให้พี่น้องทุกๆคนเห็นคลิปเจี๊ยบ ให้มีโชคลาภบารมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมมุ่งมา่ปรารถนา ที่สำคัญก็คือขอให้ปราศจากศัตรูหมู่มารทั้งปวงเนาะพี่น้องชนะหมู่มารทั้งปวงเฮาคิดดีทำดีเฮาก็ได้ดี ผู้ใดคิดบ่ดีกับเฮาถ้าเฮาสร้างฐานบารมีของเฮามากพอไผก็เฮ็ดหยังเฮาบ่ได้ค่ะ ความดีสิคุ้มครองคนดีค่ะเจี๊ยบเชื่ออย่างนั้น อ่าอันนี้ก็เป็นทางน้ำเนาะค่ะไหลลงไปเนาะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นเขาที่เฮาอ่ะทำพิธีเนาะค่ะ วัดก็สิอยู่ข้างล่างนิดนึง อันนี้คือว่าเจี๊ยบขึ้นมายอดเขาละค่ะ ค่ะ เดี๋ยวสิซูมให้เบิ่งเนาะพี่น้อง อันนั้นก็เป็นนิคมค่ะ ไกลแห้ง ก็เป็นบรรยากาศนิคมโรงงานเนาะค่ะ ข้างล่าง คือเจี๊ยบอยู่ข้างบนก็คือมันแนมเห็นทุกสิ่งทุกอย่างเนาะค่ะ อยู่ข้างล่าง เฮาอยู่สูงเฮาก็แนมเห็นนิคมนิคมบ้านช่องรถล่าเนาะค่ะ อยู่ข้างบน อันนี้ใส่กล่องซูมเอาเนาะจังเห็นพี่น้องคันมองด้วยตาเปล่าก็สิบ่เห็นชัดปานนี้เนาะ ไปค่ะ เดี๋ยวสิแพนกล่องขึ้นไปเนาะค่ะ ข้างบน ข้างล่างเพิ่นก็กำลังจุดประทัดเนาะค่ะ เดี๋ยวสิไปถามเลขถามเบอร์ให้เนาะค่ะ เลขหางประทัดได้อะหยังเนาะ เดี๋ยวเราเดินไปเบิ่งเลขธูปที่เราขอปู่ย่าแล้วก็องค์เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ข้างบนเนาะค่ะ เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปเนาะกะอีกอย่างหนึ่งกะขอบคุณอ่าคอมเมนต์เนาะค่ะบ่ว่าคอมเมนต์ที่บ่ค่อยดีปานใดที่ทำลายจิตใจเจี๊ยบเจี๊ยบก็บ่ได้โกรธบ่ได้อิหยังเนาะค่ะพี่น้อง ถ้าบ่มักก็แค่เลื่อนผ่านเนาะค่ะเนาะ แต่สำหรับคอมเมนต์ที่ดีๆเจี๊ยบก็น้อมรับแล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะค่ะที่เป็นกำลังใจให้เจี๊ยบเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้องเนาะ ทุกสถานที่ทุกต้นไม้แล้วก็ต้นไม้ทุกต้นเจี๊ยบเชื่อว่าเพิ่นมีนางไม้องค์เทพเทวาเพิ่นรักสมรักษาเนาะพี่น้องเฮาไปสถานที่ใดเฮาก็บ่แม่นหยังค่ะขอความร่วมมือเนาะแต่งกายให้สุภาพแล้วก็เรียบร้อยแน่เนาะพี่น้องไปวัดไปวามื้อนี้ก็ถือว่าเป็นมื้อสันวันดีเนาะพี่น้องบวงสรวงใหญ่เนาะทางวัดไปค่ะขึ้นไปกัน เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเลขธูปเลยเนาะค่ะเนาะค่ะ อันนี้ก็เลขธูปเนาะค่ะ แค่แนวทางเนาะเจี๊ยบก็บ่รู้ว่าสิออกหยังเนาะก็แล้วแต่ดวง แล้วแต่วาสนาที่เฮาสร้างกันมาเนาะพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้เนาะค่ะเนาะ ขอให้ทุกคนมีโชคลาภบารมีเด้อ สาธุ สาธุ สาธุ